กว่านี้ผมว่าไม่น่ามีอีกแล้วนะครับ 59 mileage เท่านั้นกับรถ Roadking Special ปี 22.23 นะครับ มากับสีเขียว Mineral Green Denim นะครับ เป็นสีเขียวด้าน สวยงามไร้ที่ติ ออกใหม่คันนี้1.4 ล้านนะครับ วันนี้จัดไปเลย 139,000 บาทนะ59 mileage เท่านั้นนะครับ มาสีเขียวด้านสวยมากนะครับปลอกแฮนด์ของแต่งซ้ายขวานะครับ ดูรถโดยรวมกันรอบๆเลยนะครับ แพนให้เห็นมี crash bar หน้าหลังกันกระเป๋าเรียบร้อยนะครับ เนียนๆ สวยๆ ไร้ที่ติ ไร้ริ้วรอย เนียนกริบต้องแบบนี้นะครับ เลขทะเบียนสวยเลข 6 เอาไปเลย มา วนกันดูรอบคันนะครับ โอเค อีกครั้งหนึ่งนะครับ คันนี้ป้ายแดง1.4 ล้านบวกๆนะครับ วันนี้ 139,000 บาทเท่านั้น หากเพื่อนๆสนใจโทรหาแชมป์ได้เลยเบอร์ติดต่อแล้วก็ location ผมแปะไว้ให้ด้านล่างแล้วนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ